คนนี่คือลูกบวบนะ เห็นไหมคะบวบเอามาทำอะไรได้อะทุกคนบวบลูกเบอเริ่มเทิมเลยเนี่ย เราจะใช้ก็ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ดูที่หอยเกาะ <laughs> เห็นไหมลูกใหญ่มากเลยอะ นี่ไม่ใช่ มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะเนี่ยยังมีอีกนะคะเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยแต่ว่าเขาแก่แล้วล่ะ แต่ลูกเขาใหญ่มากเลยเนาะเหมือนฟักเลยอะค่ะ อีกลูกหนึ่ง เห็นไหม นี่ค่ะ ลูกเขาใหญ่มากเลยอะนะบวบอะไรอะ เห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยทุกคน ดู เห็นไหมคะทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยอะบวบ บวบอะไร ยาวมากใหญ่มาก เราไปทำอะไรกันได้บ้างอะทุกคนบวบลูกใหญ่ๆแบบนี้อะค่ะ ยังมีอีกหลายลูกเลยนะคะบางลูกก็แก่แล้วบางลูกก็ยังไม่แก่นะคะทุกคน มันใหญ่มากๆเลยอะอยากรู้จังว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างค่ะ ใครรู้ช่วยตอบให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ